ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาลำโพงตัวเล็กๆไร้สายที่ดูเรียบหรูและมาในราคาไม่ถึง สองพัน บาท ลองมาดูคลิปนี้ก่อนกับ Bestisan เอส ที ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อคลิปก่อนนะผมแนะนำลำโพง Bestisan รุ่น เอส อาร์ ศูนย์ หก ไป และผมก็สั่งอีกตัวหนึ่งมา อันนี้ก็ผมยี่ห้อเดียวกันเลยครับผม Bestisan แต่ว่าเป็นรุ่น เอส ที ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งตัวนี้ผมจะเอามาวางไว้ที่หน้าทีวีอ่าเอามาเป็นลำโพงทีวีครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องก่อนดีกว่าครับผมว่าลำโพงคู่นี้มันมีอะไรมาให้เราบ้าง และสิ่งแรกที่ให้มาก็คืออะแดปเตอร์ไฟเข้าครับขนาด ยี่สิบเอ็ด โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ สายยาว หนึ่งจุดห้า เมตรครับผม และสาย อาร์ ซี เอ ต่อจากลำโพงตัวซ้ายไปขวาสายเส้นนี้ยาว สองจุดห้า เมตรครับ และสายสัญญาณ สามจุดห้า อาร์ ซี เอ ครับผมสำหรับเสียบเข้าหลังคอมพิวเตอร์หรือว่าทีวีครับ และสายไฟเบอร์ออปติกครับผมตัวนี้เป็นสีดำนะของ เอส อาร์ ศูนย์ หก อ่ะเป็นสีขาว แต่ก็เหมือนกันนะห้ามพับครับผมม้วนได้อย่างเดียว พับปุ๊บหักปั๊บเสียทันทีเลยสำหรับรีโมทที่ให้มาก็จะมีเปิดปิด mute เสียง volume up down play pause นะครับผมและตรงนี้ก็เพิ่มลดเสียงแหลมเพิ่มลดเสียงเบสเลือก อี คิว ได้จากรีโมทเท่านั้นนะครับผม Music Movie Dialog แล้วก็เลือกสัญญาณเข้า Bluetooth Optical ครับ ยู เอส บี อาร์ ซี เอ แล้วก็เลือกโหมดวนไปเรื่อยๆครับสุดท้ายก็เป็นรีเซ็ตทุกอย่างถ้าเกิดเราตั้งค่ามั่วเกิน
แล้วก็ยังมี
มีคู่มือ Quick Start ด้วยครับผมเพื่อนๆก็สามารถลองอ่านกันดูได้ของตัวลำโพงตัวนี้นะครับขนาดสูง
ขนาด
สิบแปดเซนติเมตรกว้างเนี่ย สิบสามเซนติเมตรและลึก สิบเอ็ดเซนติเมตรเท่านั้นเองส่วนหน้าลำโพงครับก็จะมีผ้าสวยๆบุมาแต่ว่าข้างในก็ยังมีตะแกรงพลาสติกป้องกันดอกลำโพงไว้อยู่นะ ด้านล่างเป็นโลโก้ Bestisan ครับผมเงาๆเลยและนี่ไอ้เส้นนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันทำให้มีอะไรเว้ยดูดีเลยทีเดียวและพอร์ตเชื่อมต่อทั้งหมดจะอยู่ด้านหลังนะครับผมตรงนี้เป็นช่องระบายเบสนะสำหรับปุ่ม volume ก็จะเป็นแบบคลิกลงไปนะครับและนี่เลือกช่องสัญญาณ Bluetooth อาร์ ซี เอ Optical ยู เอส บี ก็เลือกได้จากตรงนี้ปุ่มเดียวเลยครับผมกดวนไปเรื่อยๆแต่ไม่สามารถเลือก อี คิว ได้จากด้านหลังเครื่องครับตรงนี้เป็นช่อง Optical ช่อง ยู เอส บี เสียบแฟลชไดรฟ์ครับผมจะมีคนใช้อยู่ใช่ไหมเนี่ยช่อง อาร์ ซี เอ ครับซ้ายขวาช่องเสียบไฟเข้าครับตรงนี้แล้วก็ช่องนี้จะเป็น อาร์ ซี เอ ไปลำโพงตัวซ้ายและสุดท้ายปุ่มเปิดปิดเครื่องครับผม สำหรับขาตั้งด้านล่างก็จะเป็นยางนุ่มๆสี่จุดนะครับโอเคเลยกำลังดีนะไม่แข็งไม่นุ่มเกินไปครับหนึบๆเลยสำหรับลำโพงตัวซ้ายก็จะเหมือนตัวขวานะครับตรงนี้เป็นตะแกรงพลาสติกแหละด้านล่างก็มีฐานสี่จุดครับเหมือนกันแต่ด้านหลังครับผมก็จะมีแค่ อาร์ ซี เอ in จุดเดียวเท่านั้นครับผมเหมือนกันแล้วก็มีสเปคต่างๆครับเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงของเจ้า เอส ที ศูนย์ หนึ่ง กันดีกว่าและผมจะเทียบเสียงกับเจ้า เอส อาร์ ศูนย์ หก ด้วยครับผมไม่แน่ใจว่าจะแตกต่างกับตัวเดิมสักแค่ไหนนะ
I'm walking
The streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
อืม เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับผมกับลำโพง Bestisan เอส ที ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ ซึ่งผมว่านะมันให้เสียงแหลมเสียงกลางที่ดูนุ่มนวลเป็นก้อนละมุนดูนวลมากกว่าเจ้า เอส ที ศูนย์หก ตัวนี้ครับผมตัวเนี้ยมันให้เสียงแบบที่จัดจ้าน แต่เจ้าตัวเนี้ยมันดูแบบฟังดูแบบพูดดีละมุนละมุนกลมๆเออเฮ้ยมันก็คนละแนวนะ แต่สเปคมันใกล้เคียงเลยครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้มันใช้ tweeter หนึ่ง นิ้ว อ่ะ เอส อาร์ ศูนย์หก นี่ใช้ tweeter หนึ่งจุดสองห้า นิ้วครับ แต่สำหรับ mid low เนี่ยก็ สาม นิ้ว mid low ตัวนี้ เอส ที ศูนย์หนึ่ง ก็ สาม นิ้วเท่ากันครับ แต่เจ้าลำโพงตัวนี้ผมตั้งใจจะเอาไว้ที่หน้าทีวีครับ เอาไว้ฟังกับทีวีดูหนังดู Netflix หรือว่าดู YouTube ในทีวีอันเนี้ยผมก็จะใช้ลำโพงตัวนี้ แต่สำหรับลำโพงคอมพิวเตอร์เนี่ยผมก็คงจะยังใช้เจ้า เอส อาร์ ศูนย์หก ตัวนี้เหมือนเดิม เน้นตึบๆเลยนะ <laughs> โอเคครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเจ้าลำโพงทั้งคู่นี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะผมชอบเสียงตัวไหนระหว่าง เอส ที ศูนย์หนึ่ง หรือว่า เอส อาร์ ศูนย์หก ก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลง อย่าเปิดลั่นกันมากล่ะเฮ้ย